สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เจอกับ Anubiz DS again นะคะกับ game The Spirit of Islands นะคะ มาเริ่มกันเลยวันนี้ เป็นวันเกิดของตาแจ็คสเปโร่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาของขวัญไปให้เขานะ ครับของขวัญกันก่อน นี่ Red Flower งั้นเหรออันนี้ล่ะ Screw Candy Clothes อันนี้ง่ายสุดเนาะ ขาด Red Flower ไปตามหาดอกไม้ก่อน ไป ดอกไม้สีแดงงั้นเหรอ ด้านล่างยังมีไหมนะ เก็บของไปด้วยนะเผื่อไว้ขาย เดินทางไปเรื่อยๆนะคะสำรวจไปด้วยแล้วกัน อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย เราเดินมาเจอดงแฟตนะอันเนี้ย เยี่ยมไปเลย very good very gay มีการออกสำรวจก็ มีผลดีโอ้โหแรงมาก เข้าไปใกล้เยอะนะคะ โอ้ย พูดอยู่เลยอะเข้าไปใกล้เยอะโผพระโอ้ย อวมไปหมดแล้ว อยู่ด้วยกินข้าว โอเค มา เอ้ยเอ้ยโอเค ได้ นี่ไงดอกไม้สีแดง มีแมลงด้วยอู้ เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเก็บดอกไม้ก่อน ของขวัญจะแจ็คเขานะคะ เต็มของเต็มโอ้ช่วยด้วย ทิ้งไม้ไปก่อนแล้วกันนะ ตัดเมื่อไหร่ก็ได้ดอกไม้น่าจะ หายากกว่านิดหน่อย โอเคไปกลับบ้านไป คราฟของขวัญให้ตาแจ็คสลูเป้สเลโปสเปโร่ ของขวัญไปหนึ่งกล่อง แล้วก็เก็บของที่ยังไม่ได้ใช้ พืชพันธุ์ ของขวัญได้แล้ว ก็ดักเทปตัวนี้เราต้องการมากเลย เอา20แล้วกันค่ะ ของขวัญตาแจ็คมาแล้วตาแจ็ครอแป๊บ ฉันกำลังเดินทางไปหา ตาแจ็คสลูแป้ไปไป จักรยานเหลือเกือบครึ่งแล้ว ไม่เกือบหรอกเหลือเยอะนะคะ ก็คุ้มอยู่ไหมขับมาก็หลายวันอยู่นะคะ โอ้แรงแรงแรง รถแรงครับน้องๆ โอ้ เอาของไปให้ตาแจ็คก่อนตาแจ็คน่าจะอยู่ ตรงชายหาดนะคะ แวะดู quest สักหน่อยดีกว่า มี quest อะไรน่าทำไหม สาวอารีนา gift parent gift งั้นเหรอ Bring me garlic seed tomato seed แล้วก็ zucchini เดี๋ยวนะ tomato garlic tomato เคยเห็น zucchini เคยเห็นแต่ garlic ยังนะคะ เรา cancel ไปก่อน ขอโทษด้วยด้านหนึ่งน้อย อันนี้เขาต้องการอะไรเอ่ย Iron Axe for me with a couple day ได้ Iron Axe น่าจะได้อยู่ไม่ยากนะคะ ได้เลยได้เลย คุณโทนี่ ตาแจ็ค แจ็คอยู่ข้างล่างจริงๆด้วย ไป แจ็ค ฉันมาแล้ว โอ้โหเลยเลย เร็วเวอร์ เลยตาแจ็คนะคะตาแจ็คอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งซ้าย ตาแจ็คอยู่แถวนี้ไหม ทำไมไม่ขึ้นใน map ตาแจ็คอยู่บนเรือเหรอ นี่ สวัสดีตาแจ็ค โอ้ อันนี้ดูเป็นคำตอบที่เยี่ยม แล้วของขวัญตาแจ็คเราจะให้ยังไง ถือไว้ที่มือเหรอ อ๋อ นี่ไง ถือไว้ที่มือแล้วก็มอบให้กับเขานะคะ ดูซิความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นเยอะไหม โอ้ 5% เลยนะคะ เยอะอยู่นะ เอาจริง อันนี้อะไรเนี่ย มันดูเป็นทางเข้าที่พิลึกนะ ฟาร์มต้นนี้ไปด้วย ปึ๊บ Medical Leaf ราคาดี เมล็ดกาแฟหรือเปล่า หรือเมล็ดข้าวตรงนี้ ไม่รู้ของเต็มตัวมากเลย Treasure Map ดรอปไปก่อน วีดจริงๆด้วย เอาเห็ดไป เห็ด โอเค เลย ควบคุมยากนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าพอเป็นรถมอไซค์แล้วมันจะดีกว่านี้ไหม อันนี้คือมันเร็วแรงแล้วก็ ควบคุมยากนิดนึงค่ะ โอ้ บิน บิน บินได้ด้วย โอ <laughs> เคค่ะ ถึงแล้ว มาคราฟ Beehive กันเถอะ นี่ ของเต็ม เก็บของก่อนนะ ปึ๊บ เรียบร้อย Beehive ไว้ตรงไหนดี Farming เราต้องเวล3 โอเค งั้นรอไปก่อนเลยนะ เธอกลับไปอยู่ในที่ของเธอซะ ตอนนี้เราเหมือนจะมีของพอใช้นะคะ ในการคราฟ ช็อปขายของนะ ใช่ไหม นี่ได้แล้ว คราฟได้ด้วย แล้วก็เราต้อง Office Table ด้วย แล้วก็ต้องการ เพราะว่า Office Table เราสามารถจ้างคนได้นะคะ งั้นเราต้องสร้างอันนี้ก่อน เดี๋ยวไปทำมุมออฟฟิศให้สวยดีกว่า ที่เราจะตั้งเป็นร้านขายของน่าจะอยู่โซนล่างนี้นะ ที่เราเล็งไว้ เคลียร์พื้นที่อีกหน่อย มีพื้นไหม พื้นอยู่ไหนเอ่ย Power Generator เราก็ทำได้แล้วนะ เดี๋ยวไว้เป็นอันถัดไปแล้วกัน ขอพื้นหน่อยจ้า พื้นตกแต่งนะจ้า น่าจะเป็นอันนี้ นี่ไง Basic Road Sidewalk ข้างทาง ขายของข้างทางก็ดีนะ ใช้หินเยอะไม่เยอะนะเนี่ย อันนี้แล้วกัน เอา ก็ยังดี พังยังไงล่ะทีนี้ เอ้ย มันอยู่บนพื้นพังไม่ได้ด้วยเนี่ย ที่ขุดไงล่ะ ที่ขุด ที่ขุด สมเหตุสมผล <laughs> โอเค สร้างต่อนะคะ นี่ตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นโต๊ะกับร้านขายของตรงนี้ เยี่ยมไปเลย โต๊ะ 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 ไหนแล้ว นี่ ไว้จ้างคน อยู่ตรงนี้แล้วกัน กลางๆนะคะ ปะ แล้วก็ร้านขายของ หมุนได้ไหม หมุนไม่ได้หรอ ตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะ ค้างด้วย <laughs> shop icon อันนี้แล้วกัน เราจะขายพวกอาหาร พวกผักอะไรนะคะ แล้วของล่ะ Build decorate shop insecure change for tourist buy and how fast they do it ตอนนี้ยังไม่เปิด work contract เอาสิ่งนี้ไปให้นักท่องเที่ยวเพื่อจ้างนะคะ ขยับยังไงแล้วนะ กดคลิก G หรือเปล่า อ๋อ G ขยับเข้าไปด้านในหน่อยได้ไหม เดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง มันเหมือนชนกับ อยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วสินค้าเราล่ะ เราจะมาตั้งขายได้ยังไงล่ะ อ๋อ นี่ไง ไว้ในนี้ได้ ทดลองนะคะ ราคาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปลองเอาของมาตั้งขายดูนะ พวกผักพวกอะไร กาแฟไปไหนแล้ว ไฟวูด ทำกาแฟเพิ่มสักหน่อยนะ 10 ไปเลย เพราะว่าเมล็ดกาแฟมีวันหมดอายุด้วยนะ เรียบร้อย 10 ครับ เหลืออยู่ 9 นะคะ นี่ไงผักใกล้จะหมดอายุแล้ว จานสลัด แลคเตอร์ ขาดแค่แลคเตอร์ มี ทำอาหาร อ๋อ ไม่มีแลคเตอร์ อ๋อ นี่มันคอลิฟลาเวอร์ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาไปตั้งขายเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดอายุแล้ว ไปลองขายผัก มาแล้วจ้า ขายค่าขาย ใส่ลงไปเป็น 200 กว่าบาท ไม่รู้สินะ ว่าเราตั้งราคาแรงกว่านี้ได้ไหมล่ะ ลองดูก่อนนะคะว่าได้ราคายังไง Put them quick slot then interact with the tourist hire them to work your project you need available staff house slot to do this staff house เราต้องมี staff house ด้วย staff house อยู่ไหนเอ่ย staff house interact house can insect ไอ้นี่แมลง อันนี้หนอน ตอนนี้เราต้องการหาที่พักของคนที่เราจะจ้างนะคะ ไม่ใช่ นี่ไงล่ะ โอ้ ยิ่งใหญ่ ราคาก็แรงด้วย ของเราน่าจะพอทำได้อยู่นะ เหลือ duct tape ที่ยากหน่อย โอเค ไฟ wood plank ทำ wood plank เพิ่ม brick brick เหมือนจะมีไหม หรือหมดแล้ว อ๋อ เหลืออยู่10 โอเค เข้าใจแล้วครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวค่อยนอนขอจัดการต่างๆ duct tape เมื่อกี้ duct tape ไม่พอเนอะ แล้วก็ wood plank wooden plank ใช้อะไรไม้ โอเค เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อน ตัดไม้ค่ะ มาเลย ขอเยอะๆ เก็บแอปเปิลด้วยได้ใช้แน่นอน เดี๋ยวไปตัดโซนล่างๆด้วยดีกว่านะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปตัดฝั่งโน้นเท่าไหร่ รอบบ้านนี้แทบไม่เหลือต้นไม้แล้วนะ <laughs> แถวนี้แถวนี้ต้นไม้เยอะ โอ้เยี่ยม โซนข้างล่างนี้ นี่เต็มเลยต้นไม้ ตัดไป โอเค เอาให้เกลี้ยงนะคะ <laughs> เป็นรูโบเลย แต่ไม่เป็นไรในอนาคตเราอาจจะได้ทำอะไรแถวนี้นะ โอเค เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> ออก ยังไม่โต เฮ้ย ลืมรดน้ำต้นไม้ปะ แต่เมื่อเช้าฝนมันตกนี่นะ ใช่ไหม เหลือนี้มันนับเป็นการข้ามวันแล้ว อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วจ้า จะลดเดี๋ยวนี้เลยจ้า เรายังมี quest ที่ต้องทำคือ Iron Axe นะคะ 1 อันได้ Fat ไม่ใช่นี่มัน glue Duct Tape แล้วก็ Wood Plank เนาะ เอาไว้เยอะๆเลย 40 80 100ไปเลย หิวน้ำ น้ำหมดแล้วเหรอ ไปเติมน้ำก่อน เราทำกาแฟไปเยอะนะ นอนด้วยเลยแล้วกันนะคะ จะได้เช้าพอดี 7 ชั่วโมงน่าจะเพียงพอ โอเค ได้อยู่ อุ๊ย แต่หลอดน้ำแดงมากเลย เมื่อกี้ลืมกินน้ำ ว้าย หิวน้ำมาก หิวน้ำมาก กินน้ำก่อนเลย โอ้ เยี่ยม สดชื่นเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูนี่ค่ะว่าข้างล่างเป็นยังไง เปิดหรือยัง เหมือนน่าจะยังไม่มี เขาเรียกอะไรอะ คนขาย เดี๋ยวเรา ขับรถไปหาคน ไปยื่นใบคอนแทคให้เขานะคะ ไหนนักท่องเที่ยวมายัง มาแล้วมาแล้ว ไหนคือคนแรกเลยสินะ มาเป็นลูกจ้างฉันไหม อ๋อ Staff House ลืมไปเลย Staff House เรายังไม่มี Staff House ให้เขานะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราต้องไปตามล่าหา Staff House ให้เขาก่อนเนาะ ก่อนจะ ได้หลังนี้มา ใช้ Brick 30 Fire Plank อันนั้นทำอยู่ เหลือ Brick 30 โอเค Brick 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 เอาไปเลย 61 101ไปเลยก็ได้ เอา 80 60 60 เพราะว่าใช้ 30 นะ โอเค ไอรอน ของจำเป็นเริ่มหมดแล้ว copper ก็ได้ Plank ได้แล้ว 90 สิ่งที่เราขาดก็คือ duct tape นะคะ อุ๊ย มีครบนี่ โอเค Firewood plank เดี๋ยวนะ Firewood นี่เขาต้องการ Firewood Firewood plank ใช้ hard อันนี้ต่างหาก ทำได้อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอ Firewood plank นะคะ ก็น่าจะ craft ได้แล้ว แล้วก็ไปจ้างเลย brick 10 ก้อน อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปส่ง quest ก่อนละกันนะคะ ส่ง quest Iron Axe แล้วก็พาของไปขายบางส่วน อย่างเช่นอันนี้ 10 แก้ว มันต้องมีราคาบ้างละ แล้วก็อันนี้ด้วย เอาไปสัก 150 ก็ยา ใบยา นี่ราคาดี 114 แล้วกัน โอเค อันนี้เก็บไว้ ดินเก็บไว้ ไปค่ะ ไปขายของกัน ว้าว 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 มาถึงแล้ว มาส่ง quest ค่ะ คุณโทนี่ ใช่ ฉันหาทุกอย่างให้เธอได้ครบหมดเรียบร้อย เดี๋ยว ขอแวะขายของด้วยได้ปะ เอ๊ะ ราคาไม่มีบวก เดี๋ยวลองไปขายตรงคุณ จอห์นนี่ ดูว่าราคาต่างกันไหม สวัสดี คุณจอห์นนี่ ขายของค่ะ ราคาไม่ต่างเนาะ ขายไปเลยยา แล้วก็ อาหารเนี่ยไว้กินแล้วกัน Coffee เหลือไว้สัก 2 3แล้วกัน เห็ดเอาไปให้หมดเลย มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ เรามีเงินอยู่เกือบ 2,000 บาทนะ เป็นอะไรที่ใช้ได้ เอาล่ะ ไปสร้างบ้าน Staff House กัน มาดูร้านขายของแรกของเรานะคะ โอเค มาถึงแล้ว เสร็จหรือยัง บริกกำลังจะเสร็จพอดี โอ้ยนี่อีกนานเลย โอ้ ปึ๊บ อ๋อ เยี่ยม อ่ะ เดี๋ยวเรารออันนี้นิดนึงนะคะ อุ๊ย คุณผู้ชมเหมือนอันนี้จะได้2คนนะคะ งั้นเราเอาอันนี้ไปเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันต่างกันไม่มากเนาะ โอเค เดี๋ยวไปไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงร้านแถวๆนี้แหละเนาะ ลึกเข้าไปหน่อย เดี๋ยวตัดต้นไม้หน่อย ตัดต้นไม้นิดนึง แถวนี้ แถวนี้ เป็นที่พักของพวกเขา โอเค เยี่ยม ตรงนี้ล่ะ Staff Tower สวยงาม เอาล่ะ คราวนี้ก็น่าจะจ้างได้แล้วนะคะ ไป ลองจ้างคนแรกกันเลย นักท่องเที่ยว ไปหรือยัง อย่าเพิ่งกลับนะ กลับมาก่อน ฉันจะจ้างสักคนหนึ่ง ใครก็ได้ เอ๊ะ หรือเขากลับเมืองเขากันไปแล้ว ยังอยู่ ยังอยู่ นี่ไง นี่ไง คนไหนที่ดูหน้าตาน่ารักคนนี้แล้วกัน คุณพี่ คุณพี เราจ้างแล้วเหรอ ใบสัญญามันหายไปแล้วอะ ฮ่าฮ่า หายไปแล้ว ไปดูสิ กดจ้างไปแล้วใช่ไหม ไปดูก่อน ไปดูก่อน นี่ไง นี่ไง เขามาแล้ว ของล่ะ ของก็ยังมีอยู่ นี่วันเดย์ โอ้โห แล้วมันเปิดหรือยังอะ อีกสักคน นี่เขาแบบปัดกวาดทำความสะอาดให้อยู่ เราจ้างได้คนนะ เดี๋ยวลองดูจ้างไป2คนเลยแล้วกัน ขออีกคนนึงค่ะ ใครก็ได้ ชั่วโมงนี้ 466 บาทนะ ลองดูนะว่า ได้ละอีก1คน มันไม่ได้ขึ้นว่าเงินหายไปนะ อาจจะจ้างเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่ชัวร์ก็ไม่ชัวร์ Shop icon สีเหรอ ล็อกหรือไม่ล็อกต่างกันยังไง อ๋อ นี่คือการเปิดร้านนะคะ Decorate Bonus 35 ต้องตกแต่งเพิ่มเติมสินะ อ่ะ แล้วก็ทางเดินเข้านี่ก็น่าจะสำคัญ อันนี้เป็นไงสีสวยไหมไม่รู้ อ่ะ อันนี้แล้วกันดูสีแบบเท่ดีนะคะ <laughs> แปลกๆดี เออ <laughs> แปลกแบบโคตรทำไมวางไม่ได้ล่ะ อุ้ยใช้หินเลยเหรอ หินบริกนะ แรงมาก แรงมาก ราคาแรงมาก ตกแต่งด้วยนี้ละกัน เออ สักสอง สักสอง โอเค Trash Street Lamp ควรมี Street Lamp แล้วก็ Trash Bin นั่นเหรอ จะได้ดูรักโลกใช่ไหม สักหน่อย สักหน่อย ตรงนี้เลย ทางเข้า ทิ้งขยะได้ตรงนี้เลยค่ะ Decorate Bonus เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวลองมาดูพรุ่งนี้นะว่าจะมีเงินเข้าไหมนะ ทำไมเขากวาดขยะอย่างเดียวเลยล่ะ เราตั้งค่าได้ไหม หรือว่าเราจะสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้ อันนี้ไง Vendor เออ อุ้ยมีเงินเดือนด้วยเหรอ โอ้ โอเค นี่ไง โอ้ โอเค เข้าใจแล้วค่ะ assign งานให้เขา แล้วเขาก็จะมาซื้อของของเรานะ ตั้งราคาไม่ได้เหรอ อ่ะ ระหว่างนี้เราก็ต้องมี สินค้ามาขายสินะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อู้ซื้อไปแล้ว มีอะไรขายบ้างไหมนะ โอ้แสดงว่าขายได้เรื่อยๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ้าน ร้านขายของของเรา สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย